สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ ยินดีเสนอ วิธีผูกห่วงหูรูด ห่วงผีเสื้อนะ โดยเทคนิคนี้เนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ในการ ผูกเชือกยึดเชือกหลักเนี่ยยึดกับ กิ่งไม้ข้างบนหรือ วัตถุที่เราต้องการที่จะยึดเชือกนะครับลักษณะนี้เป็นเชือกหลัก ที่เราจะนำเชือกหลักนี้ในการปีน ขึ้นไปที่สูงนั่นเอง แต่พอเราจะแก้เนี่ยเราไม่ต้องปีนขึ้นมาข้างบน เราจะดึงเชือกฝั่งนี้ รูดลงมา สะดวกในการเก็บกู้นั่นเองครับ โดยใช้ ห่วงหูรูด ด้วยเงื่อนผีเสื้อ นะครับ วิธีทำถ้าพร้อมแล้ว เรามารับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากเรา โยนเชือกขึ้นไปเนี่ยเพื่อที่เราจะคล้องยึดกับกิ่งไม้ข้างบนหรือวัตถุสิ่งของ นะครับ เนี่ยเราได้เชือกสมมติเชือกนี้เป็นเส้นหลัก เราก็ต้องการที่จะทำเป็นห่วงหูรูดนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำ ห่วงหูรูดด้วย เงื่อนผีเสื้อ โดยใช้มือขวากำที่เชือกหลักเนี่ยนะครับ แล้วขมวด ขมวดเชือก ข้ามไปยังหลังมือนะ ได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้น หงายมือขึ้นนะครับเอาห่วงที่อยู่หลังมือเนี่ย สอดใต้ล่างเส้นหลัก ก็คือนี้เส้นหลัก สอดใต้ล่างปุ๊บเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็ดึงห่วงหลังมือเนี่ยขึ้นมาข้างบน จะได้ลักษณะนี้ แล้วนำห่วงที่อยู่หลังมือเนี่ยนะครับสอดเข้าไปยัง ห่วงที่อยู่มือขวาที่เราจับเอาไว้ จะได้ลักษณะนี้แล้วก็ดึงจัดเข้าที่ก่อน เราก็จะได้ห่วงผีเสื้อ หลังจากนั้นเราก็นำ เชือกที่เรา สอดขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยนะครับเพื่อที่จะคล้องเนี่ยสอดเข้าไปยังหู ทำเป็นห่วงหูรูด ลักษณะนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไปยึด กับกิ่งไม้หรือวัตถุสิ่งของที่เราต้องการที่จะยึดเชือกหลัก ได้อย่างมั่นคงนั่นเอง เวลาที่เราจะแก้เราก็ดึงเชือกที่อยู่อีกฝั่งเนี่ยลงมา รูดลงมาแล้วก็ดึงออก อันนี้เป็นประโยชน์ นะครับในการที่เราจะ ยึดเชือกหลัก กับกิ่งไม้ที่อยู่ข้างบนหรือวัตถุสิ่งของที่เราต้องการจะยึด ในการที่จะใช้เชือกหลักปีน เราปีนขึ้นบนเชือกหลักนั่นเอง เป็นประโยชน์มากนะครับ ง่าย ปมคงที่ มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ